คิดเรื่องนี้อะไรอิปาทะ แปลว่ากฎแห่งกรรม จำไว้เลย มันคือยกตัวอย่าง เมื่อเราเป็นสาวรุ่นรุ่นหรือเป็นหนุ่มรุ่นรุ่น มันหนักไปทางไหน หนักไปทางชู้สาวไหม หนักไปทางมีแฟน หนักไปทางเรื่องอะไรต่ออะไร มันจะโผล่ โผล่ออกมา เมื่อมาโผล่มาแล้วเราก็คิดหนอ รู้หนอรู้หนอ รู้หนอเนี่ยยิ่งตื่น รู้แล้ว พอเรารู้จริงขึ้นมาน่ะมันจะ ซุบลงไปเลย มันจะเอาเรื่องอื่นต่อไปอีก เนี่ยเรื่องนี้ยังไม่ทันหาย ความควายไม่ทันหาย เข้ามาแทรก ความมัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรก จิตมันก็จะคิดอยู่ตลอดเลยการอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นขอให้กำหนด อย่าปล่อยให้มันเลยไปไม่ได้ ถ้าปล่อยให้มันเลยไปนะ แล้วไม่กำหนดเดี๋ยวมันโผล่ใหญ่เลย โผล่ใหญ่เลยเรื่องนั้นไม่ทันหายเรื่องนี้มาแยะ เพราะฉะนั้นท่านจึงจะได้ปัญญา ปัญญามันจะบอกเนี่ยมนุษย์เราเป็นอย่างนี้กันนะ คิด บางคนก็ซบเซาเลย บางคนก็ ใจหดหู่เหี่ยวแห้ง ทันที ที่มนุษย์เราเป็นอย่างนี้หนอ มันมีอะไรที่สดชื่นเลย เราจะได้ กำไรจาก ตอนนั่งสมาธิ แล้วก็ตอนเดินจงกรม เรื่องอิปาถะมันจะมาแล้วของใครคิดเรื่องอะไร ก็จำไว้ กำหนด ให้มันหายไปเอาแต่ปัจจุบันให้เหลืออยู่เฉพาะปัจจุบัน อนาคตมันอยู่อีกไกล ว่าจะทำงานอย่างนี้อย่างนี้ให้มันได้อย่างนั้นอย่างนั้น มันไปได้ไม่ได้หรอก แต่ตัวปัญญาเนี่ยนะ มันจะช่วยบอกเราเอง ปัญญาเนี่ยแปลว่าความรอบรู้เนี่ย รอบรู้ในเหตุผลกับข้อเท็จจริง มันจะ ฝังอยู่ในจิตใจเรา แล้วเราก็จะจำได้ว่า ต่อไปเนี่ย มันจะจำสิ่งที่ดี ไอ้สิ่งที่ไม่ดีมันจะคัดออกไปเขาเรียกว่าแยกแยะแยกแยะ คิดอย่างแยกแยะ สำรวมจิตคิด เรื่องที่ไม่ดีเอาออกไป แต่จิตใจ เรียกว่าบาปในใจ เป็นทุกคน ไม่ใช่ว่าไม่เป็นทุกคนนะเป็นทุกคนเลย ถ้าเรื่องทะเลาะกัน กับพี่น้องทะเลาะกันกับสามีภรรยา หรือเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาครั้งไหนมันจะโผล่เลย เรื่องมีสองเรื่องอกุศลกรรมกับกุศลกรรม เรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน มันจะโผล่ขึ้นมาให้เห็นชัดเจนขึ้น มันชัดแจ้ง ให้แก่ตัวเราแล้ว เพราะฉะนั้น พยายามหน่อย กินน้อยนอนน้อยพูดน้อยทำความเพียรมาก ทำความเพียรให้มาก ตรงนี้จะได้ผลในภายในเจ็ดวันเนี่ย แต่เราก็รวมไว้ แล้วทีนี้ต่อไปมันมีปัญหาอะไรนะที่ไรลัด มันจะแก้ได้ง่าย เนี่ยยากที่สุดแล้วที่เรามาเนี่ย เรื่องจิตเนี่ยยากที่สุด เราถึงไม่รู้ว่าจิตนี่มันสับสนจริงๆสับสนโอลหม่านเวลาเราเดินจงกรมเนี่ย ขวาย่างหนอ หยุดแค่นิดหนึ่ง แล้วก็ซ้าย โยกตัวหน่อย ซ้าย ย่างหนอ เอาเอาก้าวยาวของเรา อย่าเอาก้าวสั้นก้าวของเราธรรมดาที่เราก้าวเดินธรรมดาเนี่ย แล้วก็ขวา ย่าง หนอ เราโยกตัวขึ้นซ้าย โยกตัวให้ได้จังหวะ ให้ได้จังหวะ แล้วเนี่ยมีเรื่องอะไรเนี่ย เรื่องอกุศล เรื่องกุศลเรียกว่าธรรมานุปัสสนาข้อที่สี่ มันจะโผล่เรื่อยเลย แล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยเราเดินจงกรมได้แล้วนะ ไม่มีใดเลยที่ว่าเฉย จิตอยู่ที่มันมีแล้ว บางคนบอกโอ้โหหลวงพ่อทำไม่ได้ผลบอกไปไงทำไม่ได้ผลมันคิดร้อยแปดพันประการนั่นแหละได้ผลละ ถ้าไม่มีแล้วโอกาสที่คิดแปดพันประการแสดงว่า จิตใจได้ เขาเรียกจิตใจได้ จิตสยบ สยอง ถ้าคนเป็นโรคประสาทนะ เป็นโรคเครียดเนี่ย มันจะบอกเลย มันจะบอกเลยโผล่โน่นโผล่นี่กำหนดไม่สับสนโอลมานสับสนโอลมานแล้วทำให้เครียด อันนี้อย่างหนึ่ง อันนี้บางคนไม่เข้าใจตรงนี้ ไม่เข้าใจไม่ได้ อันนี้ชัดเจนเนี่ย อันนี้เอาเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเรื่องอะไรจะโผล่ วันเนี้ยจะโผล่เยอะเลย แต่บางคนนี่เขาเป็นหวย วันนี้จะออกนะขวาอย่างหนอ ซ้ายอย่างหนอ ไอ้จิตสำนึกเก่ามันจะโผล่เลยเอ๊ะ มันตัวอะไรแน่ ไอ้ที่เขา บอกมาเมื่อวานเนี่ยนะ ไอ้ที่ไปมาทะเลาะกันเอง ขวาอย่างหนอ ซ้ายอย่างหนอ อาจารย์กอบคุณบอกว่าเลขห้าหนอ เลขห้า เห็นไหมล่ะ และไอ้จิตนึงมันก็โผล่มาอยู่แต่ยังช้าอย่างหนออยู่ คนเคยเล่นหวยเป็นยังไง แล้วคนที่มีแฟนมาก มีแฟนหลายคนยังไม่ตกลงปลงใจ ขวาอย่างหนอ ซ้ายอย่างหนอ แหม อ่ะขวาอย่างหนอ ซ้ายอย่างหนอ คนไหนดีหนอ เนี่ยมันจะมาบอกอย่างเนี้ย เราจะได้กำไรชีวิตไอ้สติตั้งดูแล้ว พอสติตั้งรวมเอกาคตา แปลว่าหนึ่งไม่มีสองแล้วจะรู้ได้ทันทีไม่สมควรทั้งสามคน ที่มาขอเนี่ย ที่เรารักกับมันเนี่ย ไม่สมควร เอาเดินจงกรมไปพอสติดีขึ้นปั๊บ ไอ้คนที่เรารักอะจะกลายเป็นคนเกลียด ต้องรู้จริง เกลียดยังไง นุชรู้ไหม อ้าว เกลียดที่มันละลาบละล้วง รู้คำว่าละลาบละล้วงไหมหรือก็ให้อธิบาย ฮะ เราเกลียดไอ้คนนี้ เรารักไอ้คนละลาบละล้วง พอได้ปัญญาปั๊บมันจะกลายกลับหน้ามือเป็นหลังมือไอ้คนละลาบละล้วงกลายเป็นคนที่ เลวไป ไอ้คนนี้ ไม่ละลาบละล้วงพูดจาก็เพราะที่เราไม่ชอบมัน เพราะนิสัยเราชอบคนละลาบละล้วง แล้วเด็กรุ่นใหม่เนี่ยสาวรุ่นใหม่จะไม่ใช่หมายถึงพวกเรา ชอบให้ละลาบละล้วง ให้ล้วงให้ควัก ไม่รู้เรื่องอะไร ถ้าไม่ล้วงไม่ควักแสดงว่ามันไม่รัก ลองมาเดินจงกรมสิมานั่งปฏิบัติ พองหนอ ยุบหนอ ที่เราเคยรักกับมัน พองหนอนี่สมมตินะไม่ใช่พวกเราจริงๆนะ เดี๋ยวจะหาว่าพวกเรา อายอย่างหนอ จะมาพองหนอยุบหนอ ปัญญาจะบอกละเอียดกว่านี้ ว่าคนเนี่ยมันละลาบละล้วง แต่เขาพูดจา เซ้าซี้ไม่เป็น แต่เขารักเราด้วยความบริสุทธิ์ใจ เขาไม่ทำเราให้ช้ำใจถึงหากว่าเราก็เขา จะเลิกลากันต้องต้องทำบทไหม จะเลิกยาต่อกันนะ มันก็ไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นสรุปคือความรักใครนุชอย่ารักให้มันหมด เอาแต่ครึ่งเดียวนะ เกลียดใครอย่าเกลียดหมด มันจะวางหน้าไม่สนิท เขาว่าคนเนี้ย เขาจะชอบเราเราจะชอบเขา แต่ใจจริงแล้วในขณะนั้นเรายังไม่ชอบ เพราะยังไม่รู้ว่ามันแสดงความรักเราอย่างไร แล้วคนรุ่นใหม่เนี่ยมันไม่รู้ภาษาเลยนะ ต้องขอโทษนะ ต้องแสดงความรัก ว่าคนนี้มันละลาบละล้วงมากมันต้องรักเรามากเนี่ย แต่เวลาเลิกกันไปแล้วเนี่ยไม่รักกันจริงมันจะอายเขาไหมเนี่ย อายเขาไหมยังไงนะ นะ นะ แล้วคนนี้มันไม่ลาบละล้วง ไม่ ไม่ต้องอธิบายนะ ไม่ต้องอธิบาย กลายเป็นคนดีไปเลย ถึงหากว่าเราไม่แต่งงานกับมัน เราก็เป็นญาติกับมันเป็นพี่น้องกับมันดีกว่าที่จะต้องมาเป็นผัวเมียกัน เห็นด้วยไหมเนี่ย เลยก็มาเป็นพี่น้องกันเยอะแยะ เนี่ยนี่เขามารักกับเรา แต่ไอ้พวกละลาบละล้วงเนี่ยไอ้พวกเลวทั้งนั้น รู้เรื่องไหมเนี่ย นี่เนี่ยมันจะโผล่ในเรื่องกรรมฐาน แต่เรารักคนโน้นคนนี้รักคนนี้มาทั้งรักทั้งแค้นทั้งแน่นในทรวงทั้งหึงทั้งหวง รบพุ่งชิงชัยหนักหน่วงในหัวใจ เกิดขึ้น เลยก็ การที่ตรงกันข้ามนั้น จะมองไอ้พวกที่แล้วพวกเลวไปเลย เหมือนอย่างผู้ชายมีอยากเป็นใจคนขึ้นมา เปิดหน้าต่างประตูเขาเปิดนั่นนี่ใช้ได้หรือคะ ถ้าเราเป็นผู้มีปัญญา จะไม่สนใจกับคนประเภทนี้ แต่คนเราที่มีดวงหทัยคล้ายคลึงกัน ชอบอย่างนั้นก็จะไปได้ก็คนอย่างนั้น แน่นอนแล้วเอาดีไม่ได้ บางคนจะฝึกผู้ชายเนี่ย หลวงพ่อครับผมเนี่ยแจ๋วเลย เมตตาแน่เลย ไปไหนผู้หญิงเกลียวกราวโอ้โห ได้เมียต้องสิบกว่าคนถูกต้องหมื่นเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องหมื่นเปอร์เซ็นต์คืออะไร ที่ได้ก็ไม่ดีไอ้ที่ดีก็ไม่ได้เขา ถูกไหม ได้มาไม่เป็นเรื่องเป็นราว กับเพเหระ เนี่ยแล้วก็พูดให้ตรงเลย ไอ้ที่ดีๆเนี่ยเขาเรียบร้อยดี มีมารยาทดี เขาก็ไม่เอาเรา เนาะ แต่คนที่มีเมียมากเป็นอย่างเนี้ยเขาไม่เอาเราหรอก นะ ถูกไหม คนรักแท้ รักกันจริงๆมันรักกันยังไง นี่ ยกตัวอย่างแหมเล่าพูดแล้วมันเรื่องยาวทุกอย่าง คนในกรุงเทพปริญญาโทแล้ว แต่ผู้ชายปริญญาเอกด็อกเตอร์มาจากอเมริกา แต่เป็นคนดีพ่อแม่ตายหมดตั้งแต่เล็กๆพ่อแม่ตายแต่เล็กๆแล้วเขาก็นั่งสมาธิเคยมานั่งสมาธิวันนี้ตั้งแต่เป็นเด็ก พ่อแม่ตายหมดอยู่กับน้า น้าส่งให้เรียนจบปริญญาเอกที่รัฐวอชิงตัน มหาลัยจำไม่ได้มันนาน ก็มารัก ผู้หญิงที่ปริญญาโท นะ แล้วเขาก็มาจากเมืองนอก เข้ามาเป็นเมืองไทยเขาไม่มีพี่น้องหรอก พี่น้องก็มีแค่สองสามคน นอกนั้นมีญาติต่างหาก พ่อแม่ตายมาแต่เขายังแบบบอก ก็อยู่กันหน้ามาอย่างนี้ แล้วผู้หญิงเนี่ย นะ ชวน ชวนด็อกเตอร์เนี่ย ชวนไปดูหนัง แต่สมัยก่อนเขามีหนังชวนไปดูหนัง ไอ้ด็อกเตอร์เนี่ยบอกว่าไงนะไปกับใคร คุณไปกับใครเอาไปตัวต่อตัวแล้วไม่มีครับไม่ได้หรอกนะ ต่อแม่ไปด้วย หรือจะเอาพี่น้องไปด้วย คนปริญญาโทนี่ว่าไง ไม่ต้องนะอย่าไปยุ่งกับแม่เขาเลย เราด็อกเตอร์ผู้ชายเนี่ย ไปไม่ได้หรอกเธอ คอใครหานินทา ถ้าเธอจะเสียนะ พี่ไม่เสียแล้วน้องเอ้ย รู้ไหม พี่ไม่เสียแล้ว น้องจะเสีย อย่าทำอย่างนี้ ทำให้ด็อกเตอร์ได้คิด ทำไม เธอเป็นอย่างนี้ไม่ใจใจไม่พูดนะ นึกในใจว่าทำไมเธอเป็นอย่างนี้ ต่อแม่ไป แม่เขาไม่ว่า แล้วพอดีแม่ออกมาจากในห้องพอดีแล้วบอกว่าคุณแม่ครับ น้องเขาจะไปดูหนัง ไปชวนผมไป ไม่ได้เราต้องคุณแม่ไปด้วย ทำให้แม่เขาซึ้งใจต่อไป คือว่าชวนกันไป ชวนไปโน่นเข้าไปแล้วทานอาหารกัน แล้วกรุงเทพทำไมนิยมกันนะครับ นาฤมล เขาหลงได้รักกันเชิญทานอาหารด้วยกัน มันเป็นยังไงไม่เข้าใจ เราเนี่ยตั้งแต่อยู่มายังไม่หมดไม่มีใครเคยเชิญไปทานอาหาร พูดจะหาว่าคุย เราแจวเรือไปเนี่ย ผู้หญิงยักษ์ผ่ามันมองแล้วตกน้ำไปเลย เราต้องแจวเลี้ยวมารับมันไม่งั้นมันจะตกน้ำตาย เนาะ ไม่ใช่โกหกเรื่องจริง มันจะเป็นก็มันครับพาลื่นไปเองหรือไม่หรือเราจะคิดมากไป เนาะ เราอาจจะคิดมากไปก็ได้ นะ มาตอนที่เราเป็นเด็กรุ่นอยู่มัธยมสี่เนี่ย ตอนนั้นยังไม่ได้ลาออก พวกสาวก็จะชวนเรา ไปดูงานวัดลายวัดของพระศรีอาน ถ้าใครเคยไปมันหนีจะเห็นวัดลาย พวกสาวจะชวนเราไป แล้วเราก็เป็นคน เสริมสวย การคิ้วให้เสร็จและดัดผมให้ด้วย นี่เป็นช่างดัดผมเนี่ย ใช้เหล็กเผาไฟ เผาไฟแล้วก็ดัดเป็นผมให้ผมมีที่นี่ ชำนาญ ทำนานแล้วเขียนคิ้วให้เสร็จเรียบร้อย นะ แล้วก็ไปด้วยกันเนี่ยเราต้องประกาศเลยเนี่ยเนี่ย เธอไปกับเราอย่าไปตามคนอื่นไปนะ ถ้าตามคนอื่นไปเนี่ยกลับมาเนี่ยพ่อแม่เธอจะฆ่าเราซะแล้วเราจะเอาลูกสาวไหนมาใช้ อย่านะไม่ได้ แล้วก็ไป ยากลำบากเหลือเกิน มันไปกินอะไรเข้ามะท้องมันเดิน ท้องเดินเลยตายเลย หนีหมดเลยพวกนั้นหนีหมด เนี่ยพวกผู้หญิงด้วยกันเนี่ยใช้ไม่ได้ เวลามีทุกข์ไม่ทุกข์ด้วยกันมันง่วงนอนมันไปหนึ่งสองหนีเลย แล้วปล่อยเราทิ้งเอาไว้ ที่มันท้องเดินเป็นโรคไอฮิวานะ โรคฮิวาเลยครับท้องเดินทั้งอาเจียนทั้งหลาย แล้วเขาเป็นสาว แล้วเราจะไปอุ้มเขาไปได้เหรอ มันน่าทุเรศทุลังกา แล้วเราก็จะเสียพรหมจารี ฮะ เอาจริงๆนะแล้วทำยังไง ดูแลเยอะ รัดดูไหม เราต้องลงทุนเยอะเลย ตอนนั้นเราแข็งแรง จะอุ้มมันไปอย่างเนี้ยเขาก็เป็นสาว มันน่าเกลียดนะ ให้มันขี่คอซะเลย เอาจริงๆนะ แล้วขี่คอเรานะ แล้วก็ตัวมันก็เล็กมาแหละ แล้วก็จะเดินไปค่อยๆหยุดไปแล้วก็ ทางทางหลังมันเนี่ยมันก็ถ่ายลงหลังเรา แล้วเนี่ยบนปากมันก็อาเจียนลงนี่เลย เข้าไปในปากเราเลยเค็มๆไปแล้วไปแล้ว แล้วเราก็เช็ด เนี่ยลงทุนขนาดนี้เลยนะ พอจะถึงบ้านสว่างเลย ตั้งแต่นั้นเข็ดเลยไม่ชวนผู้หญิงไปไหนเลย ไม่เอา หนีเนี่ยไม่น่าจะช่วยกันหนีนี่เรื่องจริงนะเนี่ย วัดไลใครรู้จักวัดไลไหม วัดไลหลวงพ่อเสียอานเนี่ย ถ้าเสียนี่แม่ตายอยู่นี่รูปหล่ออยู่ วัดไลทางไปบางขาม รู้จักไหม จบเลย ใครรู้จักวัดไลมั้งเนี่ย ฮะ รู้จักวัดไลไหม ไม่มีแล้ววัดไลแล้วก็มีลิเก บอกผู้หญิงเนี่ยสำคัญ เราไปเนี่ยแสดงว่าเราเนี่ย เป็นหนึ่งในตองอูในแถวนั้นใครๆก็ต้องไว้เนื้อเชื่อใจ เอาลูกสาวฝากเราทั้งนั้น แล้วเราก็ต้องไปเป็นแถวไปก็ผู้หญิงเนี่ยมันเสียเงิน เราจะกินก๋วยเตี๋ยวหรือกินอะไรเราก็ต้องฝากกัน นะ เราประกาศอย่าไปตามคนอื่นไปนะถ้าตามไปแล้วกลับไปบ้าน พ่อแม่เขาก็ไม่ไว้ใจเราเอาลูกสาวเขาให้ ไปกับคนอื่น ถูกไหม แต่เราตอนนั้นน่ะใครจะขอกันเนี่ยต้องมาหาเรา เป็นเฒ่าแก่รุ่นนั้น ขนาดอายุแค่สิบห้าสิบหกเลยเป็นเฒ่าแก่ขอ เขาแหละทุกลายขอทุกลาย รู้ไหม ไม่ได้ผลสักลาย แม้เนี่ยต้องประทับใจเรา ไปกับผู้ผู้หญิงนี่ลำบากเอ๊ะ จะอุ้มเขายังไงเขาเป็นสาว ให้เราเสีย รู้ไหม ไปอุ้มสาวเขาได้เหรอ เสียศักดิ์ศรี ถ้าใครเขาเห็นระหว่างทางครับเขาจะว่าเราไหม แต่ผู้ชายที่ไหนบ้าบอ ไปอุ้มลูกสาวเขา พาคนอื่นเขาดูถูกเราเขาจะมารักเราเลยเขาก็ไม่รักเราใช่ไหม ถูกไหมเนี่ยทุกพูดเนี่ย แล้วให้มันขี่คอซะเลย ขี่คอให้มันจับหัวเลยแล้วก็นะ โอ้โหยังวาดภาพได้เลยมันก็อาเจียนลงที่หัวเนี่ย แล้วเราหวีผมมาเสียหมด จะเจียนลงนี่แล้วเข้าปากไปด้วย นะแล้วข้างหลังมันก็ออกที่ ที่ ที่อะไรอะ ลงหลังเปื้อนหมดเลย เป็นน้ำโจกโจกไหลลงนี่ เราเราก็ต้องแบกมันไป นี่นี่หนึ่ง เดี๋ยวจิตมันจะมาโผล่อีกที่เราพูดกันมากไป เราไปเอาลูกเขาออกระหว่างทางเนี่ยทางไปวัดไร ไปบางขาม ท้องแก่ แล้วเราก็ เป็นเด็กนะ พอผัวแม่ผัวก็เกลียด เอาเลยเราก็ทำหน้าที่หมอตำแย เอาลูกเขาออกจนได้ ลูกเดี๋ยวนี้เป็นเศรษฐีไปแล้วไหม เราถึงรู้หมดว่าผู้หญิงเป็นยังไง เราไม่รู้เลยว่าเขาออกลูกทางปากหรือทางไหน ตอนนี้รู้เนี่ยใครจะเถียงไม่ได้ รู้เลยรู้เลยออกลูกทางไหน ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเวลามันจะเลยไปนะ อยากจะพูดให้ถึงเพลเลยถ้าทำไป ตอนนี้มันต้องนั่ง เมื่อเช้ามี นักเรียนหนีไปห้าคน นักเรียนไม่มา ไม่รู้ว่าใครไม่ได้จดไม่ได้จำชื่อ นักเรียนขาดเมื่อเช้า ขาดเยอะซะด้วย แต่วันนี้จะไม่ขาดนะขาดไหม วันนี้ไม่ขาด มาครบ เสียดายเมื่อเช้าเนี่ย เรามีของแจก แจกไปแล้วแจกไปแล้ว คนที่ไม่มาอด แจกไปแล้ว เนี่ยขอฝากไว้ด้วยจิตนี่สำคัญมาก คนที่อยู่กรุงเทพ ที่ว่า ชอบชวนผู้ชาย ไปทานข้าวที่นู่นไปดูหนังที่นี่ ในสุดเป็นยังไงรู้ไหม ในสุดเป็นไง จะแต่งงานกันไหม ด็อกเตอร์เห็นเจ้าเพื่อนอย่างเดียวเลยเขาไม่มาขอเลย เป็นเรื่องที่น่าคิด แล้วพระองค์เทพมันนิยมเชิญทานอาหารมันเป็นเพราะอะไรฮะ นั่นมน ไม่เคยทานอาหารทานอาหารกันเลย นุชไปนุชเคย เชิญทานอาหารแล้วไปกันเนี่ยเป็นแถว ทานอาหารนี่ยังไม่พอนะ เต้นลำ ปลานี่ล้อเล่นละล้อเล่น เนาะ หืม เดี๋ยวเพื่อจะเสียเวลาวันนี้ก็ จะทันไม่เดินสองชั่วโมงนั่งสองชั่วโมงจะทันเพลไหม เนี่ย จะไม่จะไม่ทันเพล เนาะ เดินสามเหรอ ฮะ เอาแต่ชั่วโมงเดียว เดินชั่วโมงนั่งชั่วโมง